สวัสดีจ้าเซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มือนี้เนาะจ้าก้อยจะมารีวิวรถรุ่นใดแน่ไปเบิ่งกันจ้าป้าจ้า จ้า รถรุ่นแรกนี่เนาะจ้าก้อยจะขอแนะนำมือนี้เนาะจ้าก็คือรถ L50 คีบอ้อยเนาะจ้า รถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถแบบขยายล้อได้จ้า L50 แบบขยายล้อได้จ้ากาเฉพาะตัวรถเนาะจ้าการาคาอยู่ 643,000 บาทเนาะจ้ารวมใบมีดดันนาเนาะจ้า59,500จ้า เฉพาะคีบอ้อยชุดคีบอ้อยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนาะจ้ากะ179,000 บาทจ้ารวมตัวรถใบมีดคีบอ้อยเนาะจ้าราคารวมสดจะตกอยู่ที่ 881,500 บาทจ้า 881,500 บาทจ้า ลูกค้าเริ่มต้นดาวอยู่ที่ 10% ได้เด้อจ้าตอนนี้เฮาก็สามารถรับรถรุ่นนี้อยู่ที่ 50,000 บาทได้จ้ารับรถกันไปเลยที่ 50,000 บาทจ้าจ้าพร้อมใส่งานเนาะจ้าตัวรถใบมีดคีบอ้อยเนาะจ้าตอนนี้คีบรถคีบอ้อยเฮา50คีบอ้อยกับมาหลายคันเลยจ้าสต็อกแน่นๆกันไปเลยจ้าสำหรับคีบอ้อยปีนี้เนาะจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเนาะจ้าสิยกตัวอย่างรายปีแบบมีงวดย่อยเด้อจ้าเฉพาะตัวรถใบมีดคีบอ้อยเฮารายปีมีงวดย่อยนี่ก็คือ เดือนละ 2,000 2,000 ไปเรื่อยๆ11 เดือนเนาะจ้าพอตกรอบปีเนาะจ้าจะได้จ่ายปีละ 153,950 บาทจ้าจ่ายอยู่แบบนี้7 ปีเด้อจ้าอันนี้คือเฮารับรถกันที่ 50,000 บาทเนาะจ้าค่างวดเฮาจะขึ้นอยู่กับเงินดาวเด้อจ้าจ้าอันนี้คือรถ50ใบมีดคีบอ้อยเนาะจ้า เศร้าคีบอ้อยแล้วเฮาก็สามารถใส่รถเฮาไปไถหน้าดันหน้าได้เด้อจ้าอันนี้คือ50คีบอ้อยจ้าของคูโบต้าเฮาเนาะจ้ารถหลายหลายจ้าตอนนี้เนาะจ้าโปรโมชั่นพิเศษกันไปเลยจ้า อันนี้คือโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกาเฮาเนาะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถคีบอ้อยคูโบต้าบ้านดุงเฮาก็มีพร้อมที่จะส่งได้เลยเด้อจ้า รถคีบอ้อยเราจ้า มีหลายคันจ้าสวยงามมากจ้า อันนี้คือ50คีบอ้อยเด้อจ้าที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาก็มีพร้อมส่งกันไปเลยจ้าเยอะมากจ้าสต็อกแน่นๆกันไปเลยโอเคจ้าเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งรถอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้าขอแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้า โอเคจ้า จ้าต่อมาเนาะจ้าก็จะเป็น L32 L3218SP เนาะจ้ารถรุ่นนี้ก็จะเป็นใบมีดขั้นโค้งเนาะจ้าหรือเอิ้นว่าขั้นบนเนาะจ้าตัวรถใบมีดผานพ่วนลอตเตอรี่เนาะจ้ารวมราคาสดตกอยู่ที่ 550,400 บาทจ้า 550,400 บาทจ้าตอนนี้เฮารับรถกันพิเศษกันไปเลยจ้าที่ 10,000 บาทเนาะจ้ารับรถพิเศษกันไปเลยที่ 10,000 บาทจ้า จ้าจะยกตัวอย่างเนาะจ้ารายเดือนเนาะถ้าเอารายเดือนนี่ก็คือจะตกเดือนละ 8,400 บาทจ้าตอนนี้เนาะจ้าก็คือรายเดือนเฮาสิจ่ายเดือนละ 8,400 บาทจ้าหรือว่า84งวดเนาะจ้าหรือว่า7ปีจ้า84งวดหรือว่า7ปีนะจ้าอันนี้คือรายเดือนนะจ้าอุปกรณ์3อย่างมีใบมีดมีผานพวนมีโรตารี่นะจ้าอันนี้คือรถ L32 เฮาจ้า L32 SP ใบมีดคานบนจ้าแล้วก็ยกตัวอย่างอีกรายปีมีงวดย่อยนะจ้าทุกเดือนเฮาสิได้จ่ายเดือนละ 2,000 2,000 ไปเรื่อยๆ11 เดือนนะจ้าพอตกรอบปีเฮาสิได้จ่ายงวดใหญ่จ้าปีละ 91,525 บาทจ้า 91,000 จ้า 91,525 บาทจ้าอันนี้เฮาสิจ่ายแบบรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้าผ่อนนาน7ปีกันไปเลยจ้าอันนี้คือผ่อนสบายเนาะดาวน้อยผ่อนสบายก็จะเป็นรถรุ่นนี้เลยจ้า L3218SP นะจ้า L3218SP จ้าอุปกรณ์3อย่างจ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาหาเซลก้อยได้เลยเด้อจ้าเดี๋ยวก้อยสิขับรถให้เบิ่งนะจ้าไปเบิ่งกันจ้า
One, two, three, come on!
Sorry ass DJ.
You can get some.
Sorry ass DJ.
You can get some.
จ้าก้อยกับผ้าเบิงรถ L32 ใบมีดข้านบนไปแล้วนะจ้า คลิปอ้อย50แรงไปแล้วจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดรถรุ่นต่างๆบ่ว่าจะเป็นรถรุ่น B รถรุ่น L รถรุ่น M เนาะจ้า หรือว่ารถขุดรถเกี่ยวเนาะจ้า สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาหาเซลก้อยได้เลยนะจ้า เบอร์โทรก้อยจ้า 0982057355 จ้า ID ไลน์ 0980383651 จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยในเด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย